สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะมาแนะนำสูตรเด่นบนนะคะ เน้น สิบ หน่วยนะคะ ก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลข เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณนะคะ อาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี จากช่องจับเลข channel ค่ะอ่ะ มาดูสูตรเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ สูตรนี้จะเน้นแค่สิบหน่วยนะคะ มันทั้งหมดสิบงวดติดเนาะ สูตรนี้ใช้หน่วยล่างนะคะ บวกร้อยหน้ากับร้อยท้ายนะคะ ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนาะ ครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งนะคะ ก็ใช้ห้าบวกสี่บวกสี่ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สาม สามสี่ห้า ออกสี่สี่นะคะ ออกห้าสี่สี่ สูตรนี้เราจะเน้นแค่หลักสิบกับหลักหน่วยแค่นั้นนะคะ มาดูงวดที่สองนะคะ ใช้เก้าบวกหก เก้าบวกหกได้ห้า ห้าบวกหก เอ้ยห้าบวกสองได้เจ็ดนะคะ ก็เจ็ดแปดเก้าออก เจ็ดเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเก้านะคะ ขออภัย ก็ออกทั้งเลขเก้าแล้วก็เลขเจ็ดเนาะ เข้าหลักสิบกับหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สามนะคะ ใช้หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกเจ็ดแปดออกหก ศูนย์หกสามนะคะ เข้าที่เลขหกเนาะ เข้าหลักสิบเนาะ มาดูงวดที่สี่นะคะ งวดที่สี่ใช้เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะคะ สี่ห้าหกออก สามเก้าห้า เข้าที่เลขห้านะคะ เข้าหลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่ห้านะคะ ห้า เอ๊ะ งวดที่ห้า สามบวกสามได้หก หกบวกเจ็ดได้สาม สามสี่ห้าออก หกศูนย์สาม เข้าที่เลขสามนะคะ เข้าหลักหน่วย มาดูงวดที่หกเนาะ งวดที่หกใช้เก้าบวกเก้าได้แปดนะคะ แปดบวกสองได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองออก หกสองหก กลับมาเข้าหลักสิบนะคะ เข้าเลขสองเนาะ มีหลักสิบสามงวด แล้วก็หลักหน่วยสองงวด แล้วก็มาหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ แปดบวกห้าได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดแปดเก้าออกสี่แปดหนึ่ง เข้าที่เลขแปดนะคะ เข้าหลักสิบอีกนะคะ มาดูงวดที่ แปดนะคะ งวดที่แปด ใช้ศูนย์บวกแปด ก็ได้แปด แปดบวกเก้าได้เจ็ด เจ็ดแปดเก้าออกเก้า ออกห้าเก้าแปดนะคะ ห้าเก้าแปดเข้าที่เลขเก้า กับเลขแปดนะคะ เข้าหลักสิบหลักหน่วยเลยเนาะงวดนี้ เหมือนเหมือนสองงวดแรกนะคะ เข้าหลักสิบกับหลักหน่วย แต่อันนี้ถือว่ามันเป็นเลขตัวเดียวเนาะเลขเบิ้ลเนาะ ก็เข้าแปดกับเก้านะคะ มาดูงวดที่เก้านะคะ งวดที่เก้าใช้เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกสี่ได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองออกหนึ่งหนึ่งหก เข้าที่เลขหนึ่งเข้าหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่สิบเนาะ งวดที่สิบก็ใช้เจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดแปดเก้าออก หกเก้าศูนย์เข้าที่เลขเก้านะคะ เข้าหลักสิบ สิบงวด เข้าหลักหน่วยสองงวดนะคะ นอกนั้นเข้าเลขหลัก หลักสิบหมดเลยเนาะ อ่ะมาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ งวดที่สิบเอ็ดสูตรก็ใช้หน่วยล่างนะคะ เดี๋ยวแอด แอดหาก่อน แป๊บนึง อ่ะ สูตรนี้นะคะ ใช้หน่วยล่างบวกร้อยหน้าครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือ หน่วยล่างก็คือเลขศูนย์นะคะ ศูนย์ บวกร้อยหน้าครั้งที่สองก็บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งก็ศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ดนะคะ ศูนย์บวกเจ็ดบวกเจ็ดก็ได้สี่ สี่ห้าหก ทีนี้เราชนแล้วเนาะเลขหกเนาะเข้ามาหลักสิบนะคะ ส่วนเลขห้าก็มาหลักหน่วยแต่สี่นี่แอดว่า แอดยังหาไม่เจอนะคะอาจจะไม่มานะสี่งวดนี้นะ แอดว่าห้ากับหกเนี่ยมีมีสิทธิ์นะคะเข้าหลักสิบหลักหน่วย ส่วนห้านี่ก็ไปเด่นหลักร้อยด้วยนะคะ แต่ในนี้ไม่มีหลักร้อยเนาะอ๋อมีเลขห้ามีตรงนี้แล้วก็มีเลขเก้านะคะหลักร้อย เดี๋ยวแอดดูก่อนนะคะว่ามีหลักร้อยมั้งไหม อ่ามีสามงวดนะคะหนึ่งสองสามส่วนใหญ่จะเป็นเลขเลขเบิ้ลนะคะที่มาหลักร้อย ก็มีเลขเนี้ย เข้าเลขหามเนาะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะเพราะว่ามันไม่เห็นเนาะ อ่ะ นี่นะคะมีหลักร้อย หลักร้อยสอง แล้วก็มาหนึ่งหนึ่งหกเนี่ยนะคะ หนึ่งหนึ่งหก อันนี้มาเบิ้ลหลังอันนี้มาหามอันนี้มาเบิ้ลหน้าที่เข้าหลักร้อยนะคะ ก็มีแค่สามสูตรเนาะ อ่ามีแค่สามสูตรนะคะเข้าหลักร้อย ถ้ามันจะเข้าถ้าเลขห้ามันจะเข้าหลักร้อย มันต้องเข้าเลขหกด้วยนะคะเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยแต่แอดว่าน่าจะมาที่ ที่หลักสิบเนาะ แต่ห้ามันก็มีหลักร้อยเนาะ หลักหน่วยก็มานะคะห้า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาไล่ดูอีกทีนะคะว่า ห้านี่มันจะมาหลักไหนแต่สี่แอดไม่ค่อยเห็นนะคะ เดี๋ยวต้องทำไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะเห็นสูตรเองเนาะ ว่าเด่นมันจะเด่นตัวไหนที่แน่ๆก็คือเด่นเลขหกนะแล้วนะคะ ตัวหนึ่งเนาะ โอ้มันเต็มที่ได้แค่นี้นะคะสูตร เห็นไหมคะเดี๋ยวแอดจะขยายแล้วก็ให้แคปสูตรนะคะ นี่เนาะ หนึ่งสองสามอ่ะ แอดย่อแล้วนะคะ มาหลักสิบเสร็จแล้วก็มาหลักหน่วยสองงวดแล้วก็มาหลักสิบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้างวด ห้างวดติดเนาะ อาจจะเลขหกมางวด งวดที่หกนะคะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะจากช่องจับเลข channel นะคะสวัสดีค่ะ